ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนแจ้งให้ทราบอะค่ะบางทีคือมามาทราบตั้งแต่ก่อนแล้วก็ทีหลังแบบบางทีเราก็ช่วงเรียนเราก็เหมือนกระชาสัมพันธ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้คนพอจะทราบในสิ่งที่เราโดนมาก็อันดับแรกเนี่ยไม่ได้อยากให้ใครเจอแบบเราอันดับสองเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าบางท่านบางบ้านเขาก็มาเรียนมาเรียนเหมือนว่าตามเหมือนรีวิวอะไรอย่างนี้เนาะตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะจะรับผิดชอบในหน้าที่ตรงนี้ให้ทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้เรายุติการเรียนแล้วเพราะว่าถ้าดีก็คงไม่เรียนแค่นั้นแหละค่ะว,ว่าถ้าสิ่งที่เราเจอนะคะที่สิ่งที่ตาข้าวตคข้าวขาวนะคะที่จริงแล้วมีในหลายแง่ส่วนใหญ่เนี่ย ที่ตุ๊กและคนอีก1ิกว่าคนโดนแล้วก็จะจะจะ,จะเจอมาในหลายรุ่นก็คือเหมือนเหมือนพนเป็นรุ่นเราค่ะเราก็ไปทราบว่าอ๋อรุ่นก่อนเรา5ปี3ปี2ปีทุกคนจะเข้ามาเรียนแล้วก็หนีออกไปว่าเจออะไรบ้างใช่ไหมคะก็แน่ๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องหุยดูคลิปนั้นแล้รู้สึกแบบมันมันคล้ายมากเลยคะ่ะคือการชักชวนให้สะดอดคออ่ะนึกออกใช่ไหมคะเรื่องไหน หล่อพระที่ไม่เคยเห็นพระเอ่อเอาไปว่าอย่างเงี้ยเรื่องทำบุญก็เป็นเรื่องความเชื่อก็ข้ามเรื่องที่เราซื้อบื้อไป,ปนะก็ <c oughs> สินค้าแบบว่าชายาดอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะขายสินค้าระหว่างเรียนการขายคอร์สเรียนเป็นปีเป็นเป็นแพ็ครายปีอะคะ่ะแล้วก็พอเราเรียนแล้วก็อ๋อไม่ว่างไม่มีเวลาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ระหว่างแล้วก็ คือใหญ่เป็นเรื่องความเชื่อเยอะเยอะอ่ะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าคือเรื่องทําบุญแต่พอดีว่าของตุก๊กอ่ะมันไม่ได้ตกเรื่องทาบุญของตุก๊กเป็นเรื่องสตางเรื่องเรื่องขายของแต่จริงแล้วคนอื่นอ่นเจะเรื่องทําบุญเยอะๆแปลว่าเราเกราก็ตัดสินใจที่จะแบบคือแอตติจตุในระหว่างเรียนด้วยค่ะคือตุก๊กไม่ได้ไม่ได้เป็นคนหวงแบบลูกขนาดนั้นนะคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบครูแบบ โอูก็ชอบแบบมีวินัยหรือโบราณก็ชอบแต่ว่าลักษณะที่ตุกรู้สึกว่ามันเหมือนบูลี่แบบคมแบบมันมันมันกดทาบปากเด็กมันก็จะไม่เบิกบานทิะเรียนะคะหรือว่าการแบบพูดแบบว่าแบบว่ากระตุ้งกระติ้งแบบนี้อันนี้ออกมามันมันตัวว่ามันมันไม่ดีแล้วก็แบบเหมือนหยาบคคยแบบใช้คําว่าอะไรอยแบบว่ากดเขี่ยค่ะมันเขาเรียกอะไรเออหยาบคายแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอหมดทุกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้โดนว่าโดนอะไรนะคะอันนี้โดนไอ้เรื่องดุนี้โดนเต็มๆอยู่แล้วค่ะเรื่องบดขี่หรือว่าหยาบคายอันนี้โดนมีจริงๆแล้วมีคลิปด้วยมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยู่ในขั้นชั้นสามหลายท่านสัมผัสตัวหรือว่าทำให้ไดอันนี้บ้านเราไม่ได้โดนมีบ้านอื่นตุกซ่ามาอย่างงั้นแล้วก็คนที่โดนจะอายุเกิน20่สไงจริงๆแล้วมันก็ดำเนินคดียากแหละเข้าใจแต่ว่าตุกได้แต่เป็นกระบอกเสียงจริงๆเพราะว่า การเป็นครูคนมันต้องต้องต้องหมาะสมน,น้องแล้วก็บ <kalk om, S 1> ากแต่ละบ้บบานมาคุยกันเรารู้เรื่องเหมือนกันมนเหมือนกันเดะก็คือวันที่ตุกหยุดใช่ไหมคะก็จะมีท่านที่เลิกก่อนนะคะหยุดก่อนเราก็มาพูดคุยกันเป็นสนะิบแล้วมันเหมือนกันนะคะวิธีเหมือนกันวิธีเหมือนกันก็คือครูล้องเพลงจะชักชวนในวงเล็บนะครับให้เลโกเปโนแล้วก็เปโนก็ทําตามขั้นตอน อะไรเงี้ยตั้งแต่แบบว่าชักจูงแต่ตุ๊กเล่นบังคับแบบให้ซื้อเป็นโนทุกคนทุกคนต้องซื้อเป็นโนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งที่บ้านตุ๊ก็มีอยู่แล้วด้วยนะหลังหนึ่งให้ซื้ออีกอะ,อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกันเลยค่ะวิธีเหมือนกันคําพูดเหมือนกันวิธีข่มขู่แทบจะใช้วดเดียวกันเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคำพูดนี้แปลก,ปก ม,มันเหมือนจะเราคิดไปเองหรือเปล่านะแต่พอฟังอีกสิบกว่าท่านก็คือเหมือนกันเดะใช่พี่จินยันได้ว่าชั้นตัดสินใจที่จะบอกมาจรงนี้โอ้แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าพอออกมาแล้วแสดงตัวคขานี้มากกว่าสิบสิบท่านเลยค่ะทุกคนบอกว่าโดนหมแล้วก็จริงๆแล้วนักดนตรีเขาก็ไม่อยากให้วงการดนตรีเสื่อมเสียด้วยเขาก็รู้สึกว่าอยากให้อยากให้ รู้เป็นคนคนไปอะเพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอนแล้วก็ไม่อยากให้เสื่อมเสียด้วยตอนนี้ยังมี้วกรองลายใหม่ๆเข้าไปมีแับคำเดียวสานคนใหม่ๆที่แบบว่าไม่ใช่ที่เอาจริงๆไม่ทราบแต่ถ้าทราบก็จะแจ้งเขานะเพราะว่าวัตถุประสงค์ตรงว่ามันตรงไม่ได้แบบมีความโกรธแค้นเลยรู้สึกว่าเราเราเป็นคนตัดสินใจเองแล้วเราก็โตแล้วแม้ว่าทุกอย่างค่ะที่เรียกว่าชักชวนชักจูงทำให้เราหลงเชื่อเนี่ย ในในศาลก็เขาก็เหมือนบอกว่าเออก็เราซื้อเองนี่ปาใช่ไม่เถียงแต่ตุก็ไม่อยากให้เด็กคนไหนโดนอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตุกกลวว่ามีใครตุก็จะบอกกระบวนการตอนนี้ถึงไหนคะอยู่ในอยู่ในไม่รู้เรียกไม่เป็นอยู่ก็ไปไปขึ้นศาลนะคะอยู่ในช่วงไปไปเจอกันที่นู่นะะคเจอกันอีกครั้งแล้วนะัู้คุยไหบนศาลศาลครั้งแรกไปแเออจริงๆแล้วเจอเจออ๋อเดี๋ยวก่อนเจอเจอไปแล้วหนึ่งแต่ว่าเขาไม่มาค่ะเดี๋ยวน่าจะมีเขาเรียกสืบพยานนะคะ เออน่าจะเรียกอย่างนั้นนะคะแต่ว่ารู้ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเรียกสู่พยาเรียกชื่อค่ะสุนันท์เรียกเขาจัดนัดรอบรอบก็จะมาไปเกลียดกันต่อทางเราสิเคยไปนัดนอกรอบแล้วก็ขอพูดคุยแล้วไม่เป็นผลค่ะไม่เป็นผล,ไม,นผลไม่เป็นผลดีด้วยค่ะแบบแบบเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกับเราดีๆอะไรนะคะความขัดขวางบทสรุปป่ะ เท่าที่เคยแจ้งเขาอะแล้วเขาเหมือนไม่ยอมรับแล้วแล้วยังเหมือนทาไม่รู้ไม่ชี้อะค่ะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเห็นใจและแบบว่ามีสามัญสานึกอะไรอย่างเงี้ยตุงก็จริงๆแล้วอยากได้อยา่อยางเดียวคือไม่ได้อยากให้ใครเจอแบบนี้แล้วแค่นั้นเลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านอะการที่เรียนชั่วโมงละสามพันอะมันเป็นมูลค่าที่ไม่ได้น้อยนึกออกปะคะมันเป็นราคาที่พรีเมียม แล้วบางคนก็ไม่ได้สะดวกแต่ตั้งใจเก็บออมให้ลูกอ่ะแล้วพอตุกมาคุยอ่ะหลายๆบ้านเป็นแบบนั้นเลยไม่ใช่เป็นราคาที่จ่ายสบายๆหรือเหลือแล้วการที่เขาอุตส่าห์อดออมมาให้หนักทาในสิ่งที่ลูกรักอ่ะแล้วยังมาเจอแบบเนี้ยเห็นใจอ่ะแล้วยิ่งตุกรู้ว่าเออเขาดูเราแล้วเขาก็เห็นเห็นบ้านเราเรียนก็เลยลองมาเรียนดูไม่รู้สึกผิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกเห็นใจเห็นใจจริงๆเพราะว่าลูกเราก็เรียนเยอะแล้วเราก็รู้ว่าเราก็ ไม่ได้จ่ายสบายๆบอะกันอะไร,ะะไรนะคะอะไรบยนะทะาอยากรู้เหมือนกันแบบยังยังไม่จบค่ะเราไม่รู้ว่าที่พวกแบบยังไม่จบอันนี้ตัว้อผ้าอะไรคือะไรที่เราเโาเรียกร้องใช่ไหมคะค่ะเป็นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กไปดูไอ้ไอ้ยุยนอยู่อยู่ในขั้นตอนอะไรเงนะี้ยไม่รู้มันน่าจะพูดได้ไม่เยอะเนาะในราคาีาดไในราคาที่มันสูงมากก็แปลว่าไม่ได้กตีว่าสถาบันนั้น,น,นคตณภาพอ๋ออันนี้เป็นไปเรียนที่บ้านเลยค่ะตุ๊กเลยเข้าใจเลยว่าทำไมต้องเรียนที่สถาบัานอันนี้รู้ซึ้งเลยไม่รู้ว่าเนาหรือเขาจะรู้อยู่แล้วนี่คือแย่มากเลยอ่ะไปเรียนที่บ้านเพราะฉะนั้นอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะแล้วเหมือนตุ๊กสอนเองที่บ้าน่ะ มันกไม่ได้มีผอหรือเจ้าของสถาบันควบคุมกากเรียนที่บ้านค่ะเป็นที่บ้านทั้งสองเลยค่ะทั้งสองวิชาเลยในสานที่เราเป็นชนิดศาสนาและวพาเจอแบบนี้ในการเรียนนอย่างปกติต ment, ้องมีการสแกนว่าในเกอะปกติอ่ะก็พยายามพยายามใช้ใช้สมองแล้วนะอะไรเงี้ยก็พูดได้เลยยอมรับเลยว่าพลาดรู้สึกคือเรื่องสตาค์อ่ะโอเคเราเราเราซื้อเือเองอย่างอื่นเราก็ฟุ่งเฟยมันก็มีเนาะแต่อันเนี้ยเหมือน เด็กอะ่ะมันก็มันก็เจอเนาะในจุดที่เหมือนถูกทําให้เสียใจอะ่ะก็รู้สึกแย่ yeah, ที่ตัวเองไม่ไม,ไม่ไม่ดู <c oughs> เพราะงไงเราก็คือผู้ปกครองอะ่ะ <c oughs> เราควรจะดูแลเขาดีๆอการที่เราแบบจัดหาครูหรือติดต่อครูมันก็เป็นหน้าที่เราก็รู้สึกผิดแหละแต่ว่าไม่เป็นไรจริงๆแลชีวิตมันก็ต้องเจอหลากหลายทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตมันก็เป็นบทเรียนอยู่ลวเพราะว่าเราก็จะเจอนู่นนั่นนี่บ้างเราก็จะได้มีทั้งภูมิต้านทานแล้วก็การรู้จักเลือกแยกแยะวิเคราะห์ ถ้าทุกอย่างแบบเลือกถูกหมดถูกต้องหมดเราก็คงไม่ไม,ไม่ไม่ได้เจออะไรที่มันแตกต่างเนาะอันนี้ก็ถือว่าทุกอย่างมันเป็นไลฟ์เป็นชีวิตแหละตอนนี้เนาะ็สาท่าจิตใจดีแล้วโอเคค่ะโอเคไม่ไม่ไมก็พูดคุยไปก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตแหละนะ้องไม่ได้แบบเป็นอะไรมากเพราะว่ามันก็ไม่สั้น3ปีแต่มันก็ไม่ได้ว่านานบางท่าน5ปี6ปีนะคะที่เราไปคุยอะคะ่ะก,ก็ก็โอเคของน้องไม่ได้แบบด้านมากแต่ส่วนใหญ่ของบ้านตัวจะเป็นแม่ที่โดนเรื่องชะตางครไปเยอะ อลนนี้ค่ะอยากอยากพูดถึงการสบสุน้องทางบ้านตอนนี้น้องเรียนไปได้ย่ยบ้านแม่โห<ฮ>เขินเลยอะอยากคัะตอนนี้ื่อกีมันเยอะไปมันต้องอายามากๆนี่เห็นชงมวยแล1 1> ว้วหนึ่งชงมวยอันนี้ไปเล่นๆไปไปแบบว่าก็ก็ออกกําลังกายน้องน้องตื่นขึ้นมาแล้วน้องก็แบบอยากอยากลองแล้วทีนี้ที่บ้านอะบ้านอยู่โซนนวมิน่ะคายมวยเยอะรู้ใช่ไหมคะตุก็เปิดอุ้ย โยะแบบสะดวกอ่ะขับไปสามนาทีก็แบบ8ปดโมงเช้าชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รินมวยไทยกับเ,เจ้าของก็น่ารักอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้วก็จะไม่ไม่อาจจะไม่มีเวลาเพราะตอนนั้นมันอยู่บ้านเปิดเทอมอันนี้มวยไทยหนมวยไทยเบาๆนะไม่ต้องนับหนึ่งได้ไหม อ,อันที่หลักเลยก็คือฮอกกี้แหละฮอกกี้น้ำ,นำแข็งเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายอันนี้หลักๆนะคะแต่สติกเกอร์ใช่ไหมคะปีนี้น้องก็โชคดีได้รับการคัดเลือกเป็นทีมชาตินะคะแต่ว่าทีมชาติก็มีหลายทีมนะคะมี A มี B, มีเนี่ยอะไรเงะะี้ยค่ะแต่เราไม่ได้อยู่ทีม A แต่ว่าก็เป็นอันนี้น้องก็ตอนนี้อันนี้อยู่เลเวลเจก็น้องก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเบาลงได้แล้วประจวบเหมาะกับอยู่ม .4 น้องน่าจะไปทันต้องเริ่มตีวแล้ว และเราเรียนโรงเรียนทางเลือกเขาเรียกโรงเรียนทางเลือกนะคะมาตลอดความหมายก็คือวิชาการเราจะเบามากแล้วน้องก็เลือกคณะที่ยากนิดนึงก็เลยเหมือนตอนนี้น่าจะเริ่มติวแล้วแล้วน้องก็จากซิเกอร์ก็ผ่านตัวเองมาเป็นโค้ชสอนแล้วใครอยากเรียนกับโค้ชพี่แพรมาสมัครได้นะคะให้มามามาได้นะคะสอบถามได้หัวญาติขัดต่อเดือนต้องคู่โอ้ค่าเรียนเท่าไหร่ แม่ไม่ถึงไม่ถึงโอเคไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงถ้าถึงก็ถ้ามีอ่ะพร้อมทุ่มแต่ไม่มีให้ทุ่มขนาดนั้นาว่อาจจะเสียดหเสียหนักก็ก็นอตเดี๋ยวนี้เรียนอะไรมันก็ค่อนข้างกรุงเทพเนาะมันก็ไม่ไม่เบาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็มันก็อายเรื่ดูว่าแม่ต้องภูมิใจภูมิใจใช่ไหมแต่แล้วเราก็ต้อง ให้ประมาณกําลังตัวเองด้วยนะอันนี้ก็รู้แต่ว่าตัวตัวเองพอดีก็ตัวคนเดียวแล้วตัก็ไม่ได้ใช้ใจ่ายอะไรเยอะก็ค่อนข้างจะมีเรื่องเดียวที่เราแบบทุ่มเทค่ะคะ<ม>ือจริงๆแล้วอะถ้าจะซึ้งทำไมเนี่ยถ้าถ้าถ้าดูแลเขาได้มากกว่าน,นี้เดี๋ยวจะดูแลเขาให้ดีกว่าน,นี้ด้วยแต่ก็อันนี้ก็ตามตำลึงค่ะพอรู้ทำได้ทุกอย่างแั้แม่มใช่พอดีเราก็มีภารกิจเดียวด้วยแหละก็นอกเหนือจากการทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ all I have นะก็เ oh. ป uh, ็นคนเดียวที uh ่เรารู้ว่าเราแบบเออเรามีชีวิตอยู่เพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ได้ได้หายแล้วค่ะโอเคเลยต้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามอยู่รอบนี้นะคะหนึ่งสอง